ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลุ่ม B นะคะ ก็เอลซ่าได้ยกตัวอย่างมาเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอลซ่าได้เจอบ่อยนะคะ โอเค เรามาเริ่มคำแรกนะคะ ค่ะคำแรกนะคะ ก็คือ better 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 หรือเราอาจจะได้ยินสำเนียงอเมริกันเนาะ better better ค่ะคำที่สองนะคะ better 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 อาจจะมีความคล้ายๆนะคะ เพื่อนๆสังเกต ไอ พี เอ นะคะ มีความคล้ายกันค่ะ แต่ว่าต่างกันที่อันนี้เป็น double T นะคะ นี่มี T สองตัว ดังนั้นเน้นเสียงนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ better นะคะ better อันนี้ better better อ่า อันนี้ better นะคะ ถัดไปนะคะก็คือทุบตีกันนะคะ อันนี้ออกเป็น batter bat สระแอะนะคะ bat สระแอะเดี๋ยวนะคะ ขอเขียนก่อน สองตัวนี้สระเอะนะคะ สระเอะ อันนี้สระแอะนะคะ batter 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 อ่า ส่วนอันนี้นะคะที่แปลว่าเนยนะคะ กินอยู่ทุกวันนะคะ butter เสียงสระอานะคะ โอ้โหลายมือ เออ butter butter อืม งั้นทวนอีกรอบนะคะ better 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 butter อ่า ได้ยินความต่างไหมนะ อันเนี้ยคืออันนี้นะคะก็จะมีเห็นความต่างเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ถ้าอย่าลืมนะคะว่าออกเสียงผิดเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนไปนะคะ คืออย่างเช่นเราขออ่าเราไปร้านกาแฟกินขนมปังนะคะ เราขอเนยที่เป็น butter นะคะ แต่ไปพูดเป็นเสียง better อย่างเงี้ย คือเขาก็งงเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องออกเสียงให้ถูกเนาะ อืม ถัดไปนะคะ เป็นกลุ่มตัวอย่างตัว F นะคะ ที่เอลซ่ายกมานะคะ ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่สองคำที่จริงๆก็มีมากกว่านี้เนาะ แต่แค่แค่ยกมาให้สองคำที่ตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะคะค่ะคำแรกนะคะ final final ไม่ใช่แบบ final สอบ final อะไรอย่างงี้เนาะ final final เป็นแบบ null null final นะคะอ่าคำอีกอีกคำหนึ่งนะคะก็คือ finale finale เรามักจะได้ยินคำเขาอ่านกัน finale เนาะเดิน finale อ่า finale เนาะเออจริงๆก็คืออ่านเป็น finale finale เน้นเสียงตรงกลางนะคะ นี่เน้นเสียงที่นานนะคะที่เป็นตรงกลางเนี่ยเห็นไหมคะตัว stress นะคะก็คือ finale finale นะคะ finale finale โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See ya!